โอเคครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ball Ranger นะครับวันนี้ก็จะมาทำคลิป Battle นะครับ บราว ศูนย์หนึ่ง vs Black RX นะ ก็ จัดเกียร์ก็ประมาณนี้เลยนะครับขออภัยมันมากดตัวแล้วมันกลายมากด stage หลักนี่ ไม่ได้อยากจะเล่นโว้ย <laughs> โอเค เกียร์ผมก็เปลี่ยนเกียร์ไปประมาณนี้เลยนะครับ ก็ โอ้ยังไม่มาเหรอโอเคไม่เป็นไรครับ น่าอยู่แถวนี้นะ นี่ไง Black RX นะครับ ในนี้ก็จัด Black RX ไว้ตัวเดียวเลยนะ เกียร์ก็คล้ายๆกันเลยนะครับ ลุย เห็นมีคนขอมานะครับ แต่ว่าเกียร์ช่องสุดท้ายเนี่ย ผมไม่มีเพชรพอที่จะถอดนะ ก็เก็บเพชรไว้ถอดอันหลังด้วยนะ จะได้เปลี่ยนเกียร์ได้นะ นี่ก็โดน แบ็คเอ็กผลักติดป้อมเลยนะครับผลักสุดฉากนะ แบ็ค RX เนี่ยมันมี damage ที่เบานะครับ มันไม่แรงนะ แต่แบ็ค RX เนี่ยมันก็จะตีแรงกว่าเดิมนะ เพราะว่ามันแพ้ทางธาตุนะครับ แบ็ค RX มันก็จะมีติดพายุฝนด้วยนะ เนี่ย ไม่ติดหรอ ตอนรอบนี้ก็ สูสีกันอยู่นะ เพราะว่าผมใส่เกียร์บาวศูนย์หนึ่งก็เป็นเกียร์ถึกเหมือนกับแบ็ค RX นะครับ เพราะว่าแบ็ค RX เนี่ยไม่มีธนูนะครับ ถ้ามีธนูผมก็จะใส่ให้นะ แต่ว่าฝั่งบาร์ศูนย์อ่าฝั่งแบ็ค RX เนี่ยมันจะโดนใบนะครับ แต่ว่าแบ็ค RX ก็เป็นตัวที่ใช้ skill ถี่นะครับ โอ้ขนาดนี้แพ้ทางธาตุนะครับเนี่ย แต่ผมมีโอกาสที่แบ็คอ่าบาร์ศูนย์หนึ่งในชนะนะครับ แต่ว่าก็ต้องดูกันไปยาวๆนะครับ รอบนี้ เดี๋ยวก็จะสลับฝั่งนะครับ ตีทั้งหมดสองรอบนะ ถ้าทีมไหนอ่าผมจะตีทีมละสองรอบนะ เดี๋ยวก็จะตีสองรอบเลย ก็จะตีฝั่งบาร์ศูนย์หนึ่งสองรอบ แล้วก็ฝั่ง แบ็ค เอ็ก ศูนย์หนึ่งฝั่งแบ็ค RX อีกสองรอบนะครับ แต่ว่าจริงถ้าสมมติว่าบราวศูนย์หนึ่งเนี่ยชนะสองรอบติดก็ ไม่ต้องไปต่อนะ แต่ว่าผมว่าแบ็คเอ็กน่าจะชนะมั้งตานี้ดูจากทรงนะครับ ยันติดป้อมขนาดนี้แล้วก็โดนขีปนาวุธรวบกลุ่ม แล้วแบ็คเอ็กมันมี skill ดีมันผลักติดป้อมแล้วมันก็เป็นฝ่ายดันอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะครับ โหนี่นานเนี่ยผมอาจจะตีแค่สองรอบนะ เพราะว่ามันนานนะครับ เห็นมีคนขอมานะครับก็เลยอาจัดให้เลยครับ มาสองหนึ่ง X Back RX นะครับ นี่แพ้ทางธาตุนะเนี่ย แต่ว่าฝั่งบาร์ศูนย์หนึ่งจะออกมาถี่กว่า Back RX นะครับ Back RX เป็น hyper นะมันก็จะออกมาช้ากว่านะครับ โอ้โห เป็นตัวที่กินกันไม่ลงจริงนะครับ พากันอยู่แบบนี้ หืม ถึงบาร์ศูนย์หนึ่งดันไปถึงป้อมฝั่งนู้นได้ก็โดนแบ็คอาร์เอ็กผลักสุดฉากกลับมาอยู่ดีนะ เพราะงั้นบาร์ศูนย์หนึ่งก็เสียเปรียบอย่างมากเลยนะครับในการเดินไปนะครับ ก็โดนผลักแบบสุดฉากเลยนะครับ โอ้โหแต่นี่นานจริงนะเนี่ย ขนาดแบ็คเอ็กเป็น hyper นะครับ เนี่ยออกมาตั้ง หกจุดห้า นะ บาร์ศูนย์หนึ่งออกมาเร็วกว่ามากเลยนะครับ เนี่ยพอจะเดินออกมาก็โดนแบ็คเอ็กผลักสุดฉากเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ต้องออกมากันเลยนะ โอ้โหแต่มันนานมากเลยนะครับเนี่ย บาร์ศูนย์หนึ่งก็มีตายนะครับ ก็เริ่มมีควันขึ้นละ บราวศูนย์หนึ่งมันก็จะออกมาเรื่อยๆนะ คือมันออกมาเร็วด้วยนะครับ ระยะทางที่แม็กเอ็กเดินเนี่ยมันเดินไกลนะ กว่าจะมาถึงป้อมเนี่ย บราวศูนย์หนึ่งที่จริงควรจะได้เปรียบนะ ในการปล่อยตัวแล้วก็ในการยืนระยะนะ เพราะว่า ติดป้อมอย่างเงี้ยมันจะ ออกมาถี่กว่า แล้วก็ไม่ต้องเสียระยะเวลาการเดินมาเนี่ยครับ เนี่ยเดินมาไกลมากเลยนะครับ กว่าจะมาเดินถึงป้อมเนี่ย โหไม่จบแน่เลยอ่ะ มันตีกันรอบเดียวเลยแล้วกันนะครับ จะได้ เร็วๆนะ ก็คือ อย่างภาพเห็นเลยครับ คือมัน ตีกันแบบกินกันไม่ลงนะ ก็ออกมากันเริ่มเยอะนะ เนี่ยโดนขีปนาวุธมันก็โอ้โหเจ็บนะ นี่เป็นขีปนาวุธเวลเท่ากันเลยนะครับ เรื่องเวลเขาเท่ากันเป๊ะนะครับ แต่นานจริงนะเนี่ยทีมเนี่ย เห็นไหมพอพอจะดันออกมาได้ปั๊บก็โดนผลักสุดป้อมเหมือนเดิมนะครับ ปลาตัวหนึ่งก็เลยไม่ได้บุกเลยนะครับ ผมขออนุญาตปล่อยให้มันตัวมันเท่ากันแล้วกันนะ จะได้แบบ ออกมาจะจะได้ เสมอภาคกันนะ เพราะว่านี่เป็น hyper นี่เป็น ultra นะครับ ปล่อยให้มันเท่ากัน เฮ้ยปล่อยก่อน โอเค ทำไรนะครับ โอเค อันนี้ก็ นี่ก็พยายามปล่อยตัวให้มันเท่ากันนะ จะได้เสมอภาคของผมเดี๋ยวเธอยืมยิงขีปนาวุธ ขอโทษ นี่ถือว่าช่วยแบ็ค RX กันนะเนี่ย แต่มันก็สร้างทัพไวอยู่ดีอ่ะ ผมรัวขีปนาวุธช่วยด้วยแล้วกัน โอเค โห อย่างนี้ไม่จบสักทีแน่เลยอ่ะ นี่ขนาดปล่อยตัวเท่ากันแล้วนะ ถ้าไม่ปล่อยไม่ปล่อย auto นี่ผมว่าไม่จบสักที ครับปล่อย auto มันยังไม่จบเลยอะ แต่ละคู่นี่นานๆทั้งนั้นเลยนะครับ คิริวกับบาวศูนย์หนึ่งนี่ก็โคตรนานนะครับผลักกันไปผลักกันมานะ เนี่ยพอบาวศูนย์หนึ่งจะมีชัยนะก็ผลักออกมาได้ปั๊บก็โดนแบ็คไอ้ผลักสุดฉากเหมือนเดิมนะ คือเสียเปรียบมากนะครับบาวศูนย์หนึ่งเนี่ย
Suck the life right out of my veins when you spoke my name. Got the kind of thing going that tips the scales. Yeah, you keep me sane.
เดี๋ยวถ้าอีกสักประมาณหนึ่งนาทีมันยังไม่จบเดี๋ยวผมก็ตัดสินให้มันเสมอกันเลยแล้วกันนะครับ มันจะนานเกินไปนะ เสมอในรอบแรกนะเดี๋ยวก็สลับฝั่งกันดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ
Your crazy loving keeps me paralyzed. Oh, this is what it feels like. Oh, this is what it feels like. Oh, this is what it feels like to see reflections of you all around.
อืม
This is what it sounds like. Oh, this is what it sounds like.
ไม่ไอ้เหมือนจะมีแววชนะแต่ damage มันก็ไม่พอที่จะฆ่าบาวศูนย์หนึ่งนะคือผมไม่มีไอดีอ่าไม่มีเกียร์ธนูจริงนะ ก็เลยต้องใส่เป็นเกียร์ค้อนนะแล้วก็ทำให้เกียร์เหมือนกันนะครับ ผมว่าไม่น่าต่างกันนะผมก็ตัดสินให้มันเสมอกันเลยละกันนะครับเพราะว่า bot กับเราเล่นเองผมว่ามันก็ มันจะนานไปอีกนะโอเคหนึ่งนาทีแล้วโอเคก็ เสมอกันละกันนะครับรอบนี้ ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะนะ แบ็ก RX อะ damage มันไม่จัดนะครับส่วนบาร์ศูนย์หนึ่งเนี่ยก็ผลักออกไปไม่ได้นะก็โดนแบ็ก RX ผลักสุดฉากเหมือนเดิมนะครับ คือสองตัวนี้มัน กินกันไม่ลงจริงนะครับก็ผลออกมาก็เสมอกันนะครับ ผมขอตีดูรอบเดียวแล้วกันนะ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับคลิปที่โคตรจะยาวนะคือสู้กันรอบเดียวนี่ยาวมากเลยนะ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมขอตีให้ดูรอบเดียวนะเพราะว่าอีกรอบนึงอ่ะ มันก็น่าจะเหมือนกันนะผลลัพธ์อ่ะ เมื่อกี้ก็กด auto คูณสองเหมือนกันนะมันยังจบไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอให้มาดูค่า status ของ Black RX ก่อนนะครับว่า status เป็นยังไงเทียบกับบาร์ศูนย์หนึ่งนะครับ status ก็ค่าพลังชีวิตก็ค่อนข้างน้อยนะครับเป็นปลาไปก็สี่ล้านนะก็ค่อนข้างน้อยนะ ดาวศูนย์หนึ่งนี่หกล้านเลยนะ อันนี้พลังโจมตีกาย หกแสนเจ็ดก็ถือว่าน้อยสายว่องไวนะ ไม่ค่อยแรงนะครับ เวลาที่สร้างใหม่ หกจุดห้า อัตราใช้ skill ค่อนข้างเยอะนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราหลบหลีกอัตราไม่ยำความแม่นยำของทักษะใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ให้มาสูงเลยนะครับ ก็มีความเร็วการโจมตีก็ อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม ก็ถือว่าไม่ช้าไม่เร็วปกตินะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่ค่อนข้างช้าเลยนะร้อยเนี่ย ต้องเพิ่มความเร็วให้มันอีกนะครับ โอเค ก็ status ก็ประมาณนี้นะลืมดู skill นะครับ skill ของ Black RX skill แรกเป็น skill King Do Flash นะครับ King Stone Flash นะ Flash เออ King Stone Flash นะครับก็ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนะครับแล้วก็เคลื่อนย้ายศัตรูไปยังแนวหลังคือ สุดฉากนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดนะคือเคลื่อนย้ายสุดฉากเลยนะครับแล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาห้าวินาทีนะครับ skill นี้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มี skill นี้ก็คือต่อต้านพายุฝนนะครับ ก็มีผลลัพธ์ในการต่อต้านพายุทอร์นาโดนะมีโอกาสนะครับมีโอกาสติดนะแล้วก็นี่ก็เป็น skill damage ของเขานะครับเป็น skill พิษนะ ก็ เป็นสร้างความเสียหายหกเท่าลงพื้นที่ทุกเจ็ดวินะครับก็ลดอัตราลดพื้นที่การใช้ทักษะศัตรูอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลดอัตราความแม่นยำของศัตรู ความแม่นยำของทักษะเนี่ยของศัตรูอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่า skill นี้ก็ดีนะครับ เพราะผมจำไม่ผิดกว้างสองร้อยห้าสิบจุดมั้งครับนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเคดู skill ของบาร์ศูนย์หนึ่งกันบ้างนะครับ skill แรกเนี่ยก็เป็น skill buff นะครับ buff เพิ่มอัตราความอัตราหลบทักษะนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบวิ มันก็เปลี่ยนการโจมตีปกติเป็นการโจมตีพื้นที่นะก็กลายเป็นการโจมตีคีนั่นแหละครับคีหมู่นะผมจะเรียกคีหมู่แล้วกันนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น skill สอง skill damage นะครับยกเลิกทักษะยกเลิก ทักษะอมตะนะครับแล้วก็ สร้างความเสียหายสามสิบเท่าแล้วก็ห้ามใช้ทักษะห้าวินะ ก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าเป็น hyper มันจะแรงกว่านะ แต่ผมไม่มีสับห้ามเป็น hyper นะ คลิปก็ประมาณนี้เลยนะครับคลิปนี้ ผมให้ตัดสินให้เสมอกันละกันนะครับเพราะว่ามันไม่จบสักทีนะ <laughs> จบยากจริงนะครับ โอเคนี่ก็ขอปิดคลิปไว้ก่อนเป็นเพียงเท่านี้เลยละกันนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับใครที่จะ donate ก็สามารถ donate ได้ทาง เบอร์โทรผมเลยนะ True Money Wallet นะครับ ก็ได้ทิ้งมาแล้วนะ สำหรับใครที่อยากสนับสนุนนะครับ ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนมากเลยนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็